สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับช่องพิกัดหมีนะคะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่นี่เลย Doobua cafe' นะคะ ข้างในจะบอกว่าเป็นสระบัวที่แบบว่าบัวสวยมาก แล้วก็พื้นที่แบบกว้างมากนะคะ มีกิจกรรมให้ทำข้างในด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาเลย ที่รักหยุดก่อน โอ้ ที่รักไปไล่น้องทำไม
มันวิ่งหนีเขาอะ
ก็ที่รักไปไล่น้องอ่ะ ดูดิ มีเป็ดเดินอยู่ด้านหน้าเรานะคะทุกคน นี่ไงน้องข้ามสะพานไปแล้วลงน้ำแล้ว เอาไปแล้วมองไม่เห็นเลย
แล้วมันจะกลัวไหมถ้าเขาแบบขี่มันอะ
พี่บู <laughs> กี่ขวบเนี่ย
ไม่สนใจเขาเลยอะ
<laughs> เอ้ยที่รัก
น้องกินอะไรอะกินต้นหอมเหรอ
เออ น้องกินอะไรอยู่
มีกัดไม่ขาด
น้องกินได้อยู่ นุ่นน่ะน้องซื้อหญ้ามาป้อนน่ะ พี่บูต้องไปซื้อหญ้าแบบโน้นมาป้อนน้อง
อ๋อซื้อตรงไหนอะ
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารน้องม้ากันนะคะ ก็คือค่าอาหารม้า 20 บาทนะคะ หยอดใส่ตู้แบบนี้เลย เราก็จะได้อันนี้มาให้น้องใช่ค่ะ
อืม เป็น วิถีเน้นความเชื่อใจเอา
<laughs> ให้พี่บูให้ดีกว่า เดี๋ยวน้องดึงแรง
อ๋อนะโม
<laughs>
เฮ้ยเธอต้องดึงนี้ออกก่อน
พี่บูลูดลงดิลูดลง เออ ใช่ แล้วก็ให้แบ่งน้องอันนึง แล้วก็ให้น้องตัวสีดำด้วย
ต้องถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวนะ 1 2 3ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพา ทุกคนไปดูอย่างอื่นต่อนะ
รักจูมันเป็นแผลอะ
ที่รัก
จูมันเป็นแผล
ที่รักนิสัยไม่ดีที่รัก
น่าสงสารจัง
ไป
เป็นเขานะเขาจะโดดข้ามแล้วไปวิ่งเล่นแล้วอะ
<laughs> น้องนิสัยดีไงไม่เหมือนพี่บู พี่บูจะพาไปดูอะไรคะ
ไก่พันปอม
นี่ไง เต็มเลย
แต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยน่ารักต้องตัวนู้น
มีเลือกตัวด้วยนะ กุ๊ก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 สักพักน้องตีหน้า
จะจิกไหมเนี่ยมันนั่งเป็นเหมือนตุ๊กตาให้เลือกเลยดูดิ
เอาตัวไหนดี
เอาตัวไหนดีอยู่ตู้อบพอดีเลยเดี๋ยวปิดประตูแล้วอบกินเลย
<laughs> โอ้โอ้โอ้ นี่คือให้อาหารน้องได้ด้วยที่รักนี่น้องกินแบบนี้
อ่าฮะ มอมอ
เฮ้ยไก่ <laughs> อันนี้คือน้องกุ๊กไก่ที่พี่บูชอบนะคะ น้องน่ารักมาก ขนขาวจั๊วเลยดูสิ
จะจิกเขาไหมอ่ะ
ไม่หรอก ทุกคนค่ะตอนนี้เรามาพักทานข้าวกันนะคะ นี่เลย เมนูที่เจนเปิดมาเจอแล้วก็สะดุดมีน้องไก่กุ๊กกุ๊ก
ก็ไก่ตัวเมื่อกี้แหละ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ต่อไปเลยที่นำเสนอคืออันนี้ค่ะทุกคนอันใหญ่มากคือฟักทองมาทั้งลูกเลย เป็นเมนู signature ของทางร้านเหมือนกันค่ะ เรียกว่านี่แกงคั่วเนื้อปูฟักทองนะคะ ฟักทองมาแบบลูกบึ้มมาก
อืม
ที่เราสั่งไปทั้งหมด3อย่างนะคะ มีใบเหลียงผัดไข่ มีกุ้งแช่น้ำปลาที่พี่บูอยากกินนะคะ แล้วก็มีปลากระพงทอดน้ำปลา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวพออาหารมาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปพักผ่อนก่อนนะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนุ่งกวางกันค่ะ <laughs> เร็ว เห็นกวางอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ น้องมันเดินล้อออกมาตรงเนี้ย แล้วก็น้องไปนอนอยู่ตรงพงหญ้าด้วยนะ
อืม
เขาเก็บน้องกวางเข้ากรงไปแล้วอ่ะทุกคนอดเลย
ไปเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไป
เนี่ยเห็นน้องกวางปะ พยายามให้ดู ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกระต่ายกันต่อเนาะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราพามาดูน้องกระต่ายต่อนะคะ เขาบอกว่าเข้าได้ครั้งละไม่เกิน20คนเปิดแล้วกรุณาปิดด้วยทุกครั้งโหยดีอ่ะทุกคนดูวิวดี
อ๋อ
เนี่ย ลมเย็นมากทุกคนค่ะ เราไม่เสียค่าเข้าเลยนะคะ ไม่เสียอะไรทั้งสิ้นนอกจากเสียว่าเราจะเสียเงินให้อาหารสัตว์นะคะ เช่นเนี่ย ตอนนี้พี่เขาให้อาหารปลากันเห็นปะปลาเต็มเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในกรงกระต่ายกันนะคะทุกคนค่ะ
ไปเลยโอ้โห
มาตามมาค่ะ
ปิดประตูด้วยเดี๋ยวน้องหนี
ใช่เข้ามาแล้วก็ปิดด้วย
อาหารน้องหมดแล้วอ่ะ เกลี้ยงเลยเฮ้ยที่รักดูเนี่ยมันสุ่มกองไฟกัน
<laughs>
เขาบอกว่ากระต่ายอะทำมันตกใจมันจะตาย
อ๋อ
มันตายง่าย
ให้เราดูน้องนอนดิ <laughs> เดี๋ยวน้องนอนน้องหนีอะดูน้องนอนดิน้อง น้องนอนสบายไหมอ่ะ
นี่มันขุดเหรอที่รักดูดิมันขุดรูลงไปด้วย
เป็นโพรงกระต่าย
บางตัวอาจจะไม่ใช่กระต่ายก็ได้นะ
ตั้งตัวเป็นอะไรอ่ะ
หมูยักษ์
<laughs> น้องน่ารักมากเลยจับตูดทีนึงได้เปล่าจับตูดทีนึงได้ไหม อ๋อจับได้ น่ารักจัง นี่คือบ้านกระต่ายนะคะทุกคนค่ะ น้อง <laughs>
เอาอะไรครับ ไปไหนอ่ะโอ้โห
หนี น้องหนีมากินข้าว
โอ้ยมันชอบที่รักกันนะดูดิ
วิ่งมาหาใหญ่เลยโอ้ย <laughs> ไปอยู่ตรงเตียง
มันนึกว่าเธอจะมาให้อาหารมัน
อ๋อ
เอามือไหน ไม่มี
<laughs> แกล้งน้อง
อาหารมันหมดอ่ะดูดีดีกระต่าย
วิวดีมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ
ไม่ขี้กลัว
ตูดด้วย นี่ไงน้องอยู่ในรู
โอ้ เห็นว่ามันขุดออกมา
น้อง เฮ้ยฝนลงเม็ด
ไปเร็วหนีเร็ว วัยรุ่นหนี หนีเร็ว
<laughs> พี่บูเดี๋ยวน้องออกมาแล้วพี่บูปิดแล้วฝนตกอ่ะ <laughs> แล้วยังไม่ได้ไปดูนุ้งควายเลยเพื่อนพี่บู
ดูบัว
โอ้ยเปียก
เขาเก็บบัวอ๋อบัวมันเหี่ยวหมดแล้วไม่ใช่ฤดูมัน
<laughs> บึงบัว
ที่รักเราไปแวะกินไอติมก่อนไหม
ได้ค่ะ
เอาอันไหน
ไอติมเหรอ อร่อยไหมคะ
ติมอร่อยมาก
ไอติม
แต่ว่ากะทิคือแบบหอมมากอะ
อืม
ชื่นใจเลย
อือหือ ไอ โอ้ยหยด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 งอม ทำไมอ่ะ
มากินไง
<laughs> คุณเขากินไอติมพร้อมกับชมวิว เดี๋ยว กินไอติมรอก่อน
ติมอร่อยมาก
รักจะพาที่รักมาดูเพื่อนอ่ะ เพื่อนที่รักอะหายไปหมดเลยตอนแรกอะอยู่เต็มเลย
นี่ไง นี่
โห
คืนที่รักนอนนี่ใช่ไหม
ไม่ที่นอนที่รักอะแหละ <laughs> ไปทำอย่างอื่นต่อนะคะทุกคนอดดูควายเลยทุกคนค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบัวข้างในกันนะคะเป็นบึงบัวไป
เขา เขาดิฟไหมเขาดิฟให้ป่ะ
<laughs> ปั่นเป็ด
เขาดิฟให้
<laughs> ไม่เอาไอ้โม <laughs> อันนี้เรามาปั่นเรือกันต่อนะคะทุกคน ดีไหมคะ
นี่ปั่นอยู่คนเดียวแหละ
<laughs> นี่ไงก็ช่วยอยู่ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ทิ้งท้ายกันด้วยการปั่นจักรยานเล่นนะคะทุกคน
มาแล้วน้องๆขึ้นเรือมาเลย มาเร็วไปรัก ไปรักดูมัน มาเร็วไปรุ่น
ปั่นมาหาฝูงเป็ด ทุกคนค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากคลิป Doobua cafe' ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย